แล้วก็ช่วงนี้ครับช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าหลาย
ค่ะ
ๆ พื้นที่เราก็ต้องเฝ้าระวังทั้งถนนเอ่ยทางน้ำเอ่ยรวมไปถึงชายแดนด้วยนะครับซึ่งมีการซีลชายแดนใต้อย่างเข้มข้นเลยนะครับเพื่อป้องกันการก่อเหตุ
อืม ค่ะ
การหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย รวมไปถึงการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายในทุก ๆ รูปแบบในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ครับ เมื่อวานนี้นะครับพลตรีวรเดชเดชรักษารองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าครับพร้อมด้วยคณะเนี่ยได้ลงพื้นที่ที่กองร้อยป้องกันชายแดนที่สองกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยตำบลโละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสครับเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานพร้อมให้กำลังใจกำลังพลในช่วงของเทศกาลสงกรานต์วันหยุดยาวและก็วันครอบครัวด้วยครับ
โดยพลตรีวรเดชค่ะมีความห่วงใยในเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะซึ่งก็ยังคงปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยในพื้นที่แล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนยิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ยิ่งต้องเพิ่มความเข้มงวดให้กับกำลังพลทุกหน่วยให้ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อป้องกันการก่อเหตุสร้างสถานการณ์โดยเฉพาะบริเวณตามลำน้ำตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซียก็ต้องมีการเฝ้าระวังป้องกันกันอย่างเข้มงวดทุกห่วงเวลาค่ะเพื่อซีลชายแดนแล้วก็ควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยป้องกันการลักลอบการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติรวมไปถึงตรวจเข้มการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายทุกรูปแบบเนื่องด้วยตามแนวชายแดนมีความอ่อนไหวต่อการลักลอบการกระทำผิดแล้วก็มีผลต่อความมั่นคงระหว่างประเทศโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจฝ่ายปกครองร่วมประชุมรับมอบแนวทางการปฏิบัติงานและได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อให้กำลังใจแก่หน่วยและกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะ
ครับ โอกาสนี้ครับรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำด่านพรมแดนบูเกตาที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนี่แหละครับพร้อมกับได้พบปะพูดคุยกับประชาชนที่มาใช้บริการในการเข้าในการออกระหว่างประเทศผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองบูเกตาอีกด้วยนะครับพร้อมทั้งกับได้ประชุมมอบแนวทางการปฏิบัติงานแก่หน่วยให้ทบทวนและก็เพิ่มมาตรการในการคุมเข้มตลอดทั้งแนวชายแดนสกัดกั้นพื้นที่ที่รับผิดชอบเพิ่มการลาดตระเวนโดยให้หน่วยในพื้นที่เนี่ยได้บูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านกันอย่างเข้มงวดเลยทีเดียวครับพร้อมกับเสริมกำลังตามแนวชายแดนดูแลเฝ้าระวังช่องทางตรงท่าข้ามแดนที่มีชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้กับแนวชายแดนครับรวมไปถึงการตรวจสอบการควบคุมบุคคลอาวุธยาเสพติดและก็สิ่งผิดกฎหมายในทุกๆรูปแบบตามแนวของชายแดนนั่นเองครับ